ดีเนอร์ ไปกันต่อครับ
พลิกได้พลิกได้ตามพลิกได้ พลิกไปเองบ้างพลิกเองบ้าง แปลงหน้าไปแปลงหน้าบ้าง สวย
เอานี่มา เอาละครับได้เป็นลูกทุ่มแล้วครับทำหน้าที่เอาเป็นด้านพยัคฆ์ลิเก ขยับมาลูกนี้แทงมาไม่ผ่านตามท่าน ขยับไปขวาลูกนี้แม่จับเฟิร์สทัชไม่ดีแล้ว ขยับมาตรงนี้แดนกลางครับคุณนัท คุณนัทวัดโต เอาละครับบอลที่ด้านพญายม นี่ครับผบเรือนจำจังหวัดอ่างทองนะครับพญายมเฮ้ยเฮ้ยกระตักกระตุก กระตุกป่ะเหมือนกระตุกเลย ขยับมา วีรศักดิ์ครับต้อม แพทย์นคร ไปมาจังหวะนี้นะครับโดนเทแล้วครับออกมาครับโค้งโค้งอะไรนะ ไม่ได้ เอาละครับเรียกโค้ง โค้งลองใส่แล้วโอ้โหชนเสา
เอ้ย ชนเสาเออ
เออลูกนี้เอาครับล้มไปแล้วครับเจ็บเลยแล้วลูกนี้โอ้จังหวะปะทะ ดูก่อนแล้วครับทางด้าน สมบูรณ์ทำลายแล้วครับโค้ง พันทอง เดี๋ยวดูแป๊บนึงครับนักโค้ชปตทนะครับ จังหวะปะทะเมื่อสักครู่ เอาละครับฟรีคิกครับอยู่ที่ทางด้าน เจ้าแพทนัทกร อ่าเอ็มโตต้าเกษตรทองนะ เมาแล้วดิแพท เปิดมาลูกนี้ครับปอสองพร้อมดักได้ ฝากที่วีรยุทธ์ไปนี่เอาแล้วครับวีรยุทธ์ลูกนี้วีรยุทธ์เปิดคอร์สมาเสกดีไปเด้อ เอาละครับจับไม่อยู่แล้วครับ ใครจะซ้ายมา ย้อนมาให้ตรงนี้เฮ้ยแห่แห่ลุนยกเร็ว เอาละครับของดีบ้านชวัยนะครับ กลับมาประจำการแล้ว
ดูบอลดูบอลดูบอลหน่อย
สามผู้เล่นของอาราแห่งบ้านชวัย บางชีบางเลียบ แฮลุน โอ้ฝั่งนี้ยังนั่งอยู่กับฟังเลย อย่ามาลูกนี้ก็โค้งคนทอ ย้อนมาจังหวะนี้ครับอยู่ที่ทางด้านเอาแล้วลูกนี้แม่พระพุทธกรครับ
สวยแพทสวยสวย
อย่างติดเซฟครับลูกนี้จักรินครับอาทุบออกมาลูกนี้กระตากสุดท้ายแล้วใช้ขวาเรียบ
สวยตาสวยสวย
วิ่ง แม่งบินได้ไงวะเนี่ย
สวยตาสวย
โอ้โหจักรินแล้วครับบินปัดมือเดียว